ในคลิปนี้จะแนะนำวิธีการติดโคมดาวไลท์นะครับ ซึ่งดาวไลท์รุ่นนี้ที่เจ้าของบ้านซื้อมาให้เนี่ยเป็นดาวไลท์ รุ่นเก่านะครับ ซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยเป็น LED แล้วก็ เขาจะไม่เขาเรียกว่าอะไร เขาจะไม่ยาวแบบนี้ครับ ก็คือจะไม่ลึกนะครับจะสั้นๆแค่นี้นะครับ เหมาะสำหรับ ยุคใหม่นะที่เขาใช้ กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่แบบนี้ก็ถือว่ายังมีใช้อยู่นะครับ เป็นการติดดาวไลท์ ซึ่งเจ้าของบ้านเขาซื้อมาให้เป็นแบบ รุ่นเก่าอยู่นะครับ ทีนี้การติดดาวไลท์เนี่ยมันก็จะมีฝ้าแบบนี้ครับเนี่ยฮะ ลองดูครับฝ้าที่ผมติดดาวไลท์ไปแล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นฝ้า T-bar ซึ่งก็สามารถที่จะถอดนะ มาเจาะรูข้างล่างซึ่งสะดวกนะฮะแต่กับอีกฝ้าแบบหนึ่งคือฝ้าเรียบฝ้าเรียบเนี่ยต้องทำข้างบนเลยแล้วก็ mark จุดนะวัดระยะให้ได้ตำแหน่งอันนั้นจะยากกว่านะยากกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วก็ต้องเจาะข้างบน แต่ก็ไม่ต่างกันนะครับทีนี้มาดูไอ้แบบนี้ครับเป็นฝ้า T-bar เนี่ยอันดับแรกครับเราก็เอาไอ้กรวยมันนี่แหละครับ นะตัวสะท้อนแสงตัวกรวยเนี่ยมาขีดนะขีดเส้น นะ ใช้ดินสอเราเนี่ยขีดพอขีดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีรอยเกิดขึ้นทีนี้เราก็จะใช้อุปกรณ์ ถ้าจำนวนปริมาณไม่มากเราก็ใช้เลื่อยฉลุแบบนี้นะครับนะ ก็กดลงไปนะครับแบบนี้ นะ ซึ่งก็ทำไม่ยากครับ นี่ฮะแล้วก็เลื่อยไปตามรอย วงกลมนะครับ แบบนี้ แป๊บเดียวแหละครับก็จะได้ละ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเสร็จเลยครับว่าเราจะใส่ยังไงครับ หลังจากที่เราเลื่อยฉลุเป็นรูเป็นวงกลมเสร็จแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็คือเราก็จะนำเอาดาวไลท์เนี่ยแหละครับ มาติดตั้งนะครับนะเราก็สวมเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้แล้วมันจะอยู่ยังไงล่ะวิธีการคือมันจะมีสปริงครับรุ่นเก่าไปนี้เขาจะมีสปริงแบบนี้มาให้นะครับ วิธีการก็คือเราก็จะนะฮะบีบตัวนี้นะครับมาดูใกล้ๆครับ ตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะหลายรูให้เราเลือกใช้ทีนี้วิธีการก็คือ เราก็จะให้มันยึดยังไงล่ะก็คือเราก็จะบีบตัวสปริงนี้นะครับนะบีบเข้าไป นี่ครับให้มันเลือกรูใดรูหนึ่งครับผมเลือกรูกลางนะครับเนี่ยเลือกรูกลาง นะ เสียบเข้าไป จนมันดังแก๊กนะครับอันนี้ นี่นะฮะดูนะฮะดูนะ นี่นะฮะมันก็จะอยู่ละ นี่ตัวแรกครับเนี่ย อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมยึดจาก ข้างหลังนะฮะในคลิปนี้ผมยึดจากข้างหน้า ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คนถนัดนะครับดูนะตัวที่สองสปริง ก็บีบเหมือนเดิมครับเราก็บีบตัวสปริงแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในรู นี่ครับ นี่นะแล้วก็สวมเข้าไป แล้วก็ดัน แบบนี้เข้าไปนะครับ ก็จะอยู่แล้ว และอีกตัวหนึ่งครับมันมี3ตัวเราก็ใส่ให้ครบ นี่นะ แล้วก็บีบเหมือนเดิมครับ นี่ดูนะฮะก็เข้ามารูนี้ นะ ดูนะ ง่ายมากครับนี่ฮะแล้วก็ดันเข้ามาปึ๊บ นี่ครับแน่นเลยเห็นไหมฮะ นั้นตัวการติดตั้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแค่นี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ ดูด้านหน้าครับเป็นแบบนี้ นี่นะครับเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัว นะตัวกรวยนี้เข้าไป นี่นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยการติดดาวไลท์เนี่ย มัน ไม่ยากหรอกครับใครๆก็ทำได้แต่สำคัญคือติดแล้วเจ้าของบ้านเขาไม่ด่าไงครับก็คือมือเราเนี่ยมักจะไปเปื้อนที่ฝ้า นะครับเพราะฉะนั้นมือเราพยายามอย่าให้มันเปียกโดยเฉพาะเหงื่อนะครับเพราะฉะนั้น ระวังตรงนี้ด้วยครับช่างไฟฟ้าทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะเอานำมันไป ต่อสายแล้วก็ ยึดติดกับ จุดของมันครับว่างานที่เสร็จแล้วจะเป็นไงครับนำไปต่อสายเลยครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับหลังจากที่เราติดดาวไลท์เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราเอามันมาประกอบนะครับก็คือเอามาติดตั้งโดยการต่อสายไฟเข้านะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆยกแผ่นฝ้านี้นะครับใส่มาแต่ที่สำคัญในยกแผ่นฝ้าในขั้นตอนสุดท้ายนี่สำคัญก็คือมือเราต้องไม่เปียกนะครับดูว่า ไม่เปื้อนอะไรแล้วนะครับเราก็พยายามอย่าให้แผ่น ทีบาร์นะครับแผ่นยิปซัมเนี่ย มันเปื้อนนะครับเพราะถ้าเปื้อนแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดรอยเป็นรอยซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ครับนี่นะครับก็ขั้นตอนก็มีแค่นี้นะครับนะฮะ นะครับก็ เดี๋ยวเราเทสด้วยการเปิดไฟนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ ติดตามชมครับครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็แค่เอาหลอดใส่ครับหลอดใส่เข้ามาพอดีว่าผม เปิดสวิตช์ไปแล้วนะครับนะครับก็แค่นี้ครับขั้นตอนติดหลอดดาวไลท์เอาละครับขั้นตอนในการติดดาวไลท์ก็มีแค่นี้ครับง่ายๆอันดับแรกคือนำกรวยอันนี้นะครับไปขีดเป็นวงกลมแล้วก็ฉลุเป็นวงกลมแล้วก็จากนั้นเอาดาวไลท์ไปติดตามในคลิป ที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับแล้วเราก็นำดาวไลท์มาติดตั้งณจุด ที่เราต้องการนะครับตามตำแหน่งที่ระบุไว้นะครับตามในแบบ นะฮะสิ่งสำคัญสุดท้ายของการติดตั้งดาวไลท์ก็คือเรื่องของความสะอาดอย่าให้มีร่องรอยเรื่องของรอยนิ้วมือหรืออะไรต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ฝากทุกๆคนด้วยนะครับทำได้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ